มันเป็นการพีเพื่อการบันเทิงเพื่อสันทนาการถึงขนาดจะจัดงานวันกัญชาโลก อันนี้สิครับมันหนัก แล้วก็ไม่ยอมพูดความจริง ถ้าพูดความจริงมันก็เข้าตัวไง แล้วว่าอย่างนี้มันจะไปพูดยังไงผมถามง่ายๆอย่างเงี้ยที่นี่ทั้งที่เนี่ยนะ100 แห่งอ่ะมันเป็นกัญชาทางการแพทย์ถึงขนาดนั้นเหรอมันเปิดกัน 5,000 แห่ง 5,000 แห่งนี่ในกรุงเทพนะมันถึงขนาดนั้นเหรอมันใช้กัญชาเยอะขนาดนั้นเหรอมันไม่ใช่หรอกครับ มันเป็นของมันเหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว แต่คุณเป็นคนทำให้มีช่องว่างนี้เกิดขึ้นนั่นเองถามว่าคุณทำไปเพื่ออะไรคุณเอาสังคมไทยไปเสี่ยงเพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ คุณนำสังคมไทยไปเสี่ยงกับการที่คุณมาอ้างว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์อ้างว่าใช้รักษามะเร็งก็คุณไปรักษาแบบแผนโบราณคุณก็ไปรักษาแผนโบราณสิครับคุณไปรักษาแผนโบราณแล้วคุณมาบอกให้ คนแผนปัจจุบันต้องมารักษา ยังไงก็คุณเป็นมะเร็งอ่ะคุณเป็นมะเร็งคุณก็กินยาคุณก็ฉายแสงได้แต่วาระสุดท้ายคุณจะพีกัญชามันไม่มีเอกสารวิทยาศาสตร์ใดๆรับรองเลยครับว่าการพีกัญชาแล้วจะหาย มัน
นี่นะท่าน
เขาบอกว่า
ไม่มี
ผู้ชมฮะนี่ดูฝั่งนี้นะท่านผู้ชม
มุมมองทางวิชาการแตกต่างกันนะครับ
มันแตกต่างไม่แตกต่างหรอกครับผมก็พูดอย่างนั้นนะว่าแตกต่างแล้วผมถามจริงๆถ้าคุณไม่เอาวิทยาศาสตร์มารองรับคุณจะเอาอะไรรองรับอ่ะผมถามคุณคุณจะเอาอะไรรองรับ คุณจะเอาคำพูดคุณเหรอ หรือคำพูดอนุทินหรือคำพูดเนวินคำพูดต่างๆเหล่านี้เขาก็ไม่ใช่หมอถ้าคุณไม่เอาคำพูดของหมอมารองรับวิทยาศาสตร์มารองรับแล้วคุณจะเอาอะไรรองรับคุณเอาแผนโบราณเอาแผนโบราณมันก็ต้องจำกัดหรือเปล่า มันก็ไม่ควรที่จะมาโปรโมทถึงขนาดนี้ ถูกไหมครับถ้าคุณจะเอาแผนโบราณมาโดยที่ไม่มีวิทยาศาสตร์การ อะไรรองรับคุณก็ต้องมีการจำกัดการให้คุณต้องสกัดเป็นน้ำมันแล้วคุณให้ไม่ใช่คุณขายเป็นมวลพันลำขายแบบนี้มันไม่มีประเทศไหนในโลกเขาทำอย่างนี้หรอกครับและขายเท่าไหร่ก็ได้คุณเห็นไหมล่ะเด็กขายแล้วคุณเห็นไหมว่ามันขายติดกุฏิแล้วคุณบอกว่าจับมันหมดเนี่ย20 รายทั่วประเทศปะโถเอ้ย พี่ครับ นะ